สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ หก ข้อที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ซึ่งมีใจความดังนี้ว่า มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ดวงตายะโส ลิ้นมุสา และมือที่เข็นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้ายเท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง พระธรรมตอนนี้มีหกสิ่งที่พูดชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียด ข้าพเจ้าขอรวบเป็นสามประเด็นใหญ่ๆ เพื่อให้ข้อคิดแก่เราว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้า ไม่ทรงต้องการให้เราทำ และอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทำ ประการที่หนึ่ง ดวงตายะโสและใจที่คิดแผนการชั่ว จุดเน้นในตอนนี้ก็คือว่า เน้นเรื่องของตา เน้นเรื่องของใจ หรือเน้นเรื่องของความคิด พระเจ้าทรงเกลียดดวงตาที่ยะโส ก็คือเกลียดคนที่ยะโสนั่นเอง คนที่ยะโสมักจะเป็นคนที่หยิ่งจองหอง คิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองฉลาด เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เห็นแก่ตัว ชอบดูหมิ่นดูถูกคนอื่นชอบกดขี่ผู้อื่น ไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ชอบการเปรียบเทียบ แฝงด้วยความโลภและความอิจฉาริษยา ไร้ความเมตตา ชอบตัดสินผู้อื่น คนเช่นนี้เป็นที่น่ารังเกียจ จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระเยซูทรงมีจิตใจที่ถ่อม พระองค์ทรงเชื่อฟัง พระองค์ทรงยกย่องให้เกียรติพระบิดา และผู้อื่นเสมอพระองค์ทรงเอาความคิดและน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางแห่งการดำเนินชีวิตและการรับใช้ พระเจ้ายังทรงเกลียดใจที่คิดชั่วหรือใจที่แวงวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของความชั่วร้าย ที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่การกระทำที่ชั่วร้าย เพราะว่าชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ ใจที่คิดแผนการทำชั่วร้ายนั้นก็คือซาตาน เพราะว่ามารก็คือผู้ที่มาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย มารไม่ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ แต่ต้องการให้มนุษย์นั้น ล้มลงในบาปและตกเป็นทาสของมันตลอดไป มันจึงคิดแผนการชั่วมากมาย เพื่อที่จะมาทดลองล่อลวงเพื่อให้เราได้ตกอยู่ในหลุมพรางของมัน มารต้องการที่จะทำลายครอบครัว ทำลายสุขภาพทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าความสัมพันธ์ของเรากับคนในครอบครัวความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนอาจจะหมายถึงเพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนๆของเรา ต้องการที่ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพี่น้องในคริสตจักรและเรากับผู้อื่นด้วย สำหรับพระเยซู พระองค์ไม่เคยมีความคิดหรือการกระทำที่ชั่วร้ายหรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีการคิดมาดร้ายใดๆทั้งสิ้นต่อผู้ใด แม้พระองค์จะถูกกดขี่ข่มเหงถูกโบยตีจนกระทั่งถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ก็ยังทรงให้อภัยกับคนเหล่านั้นที่กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่อพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้เราทำในเรื่องของใจหรือความคิดก็คือ จงขับไล่ความคิดชั่วความคิดเลวความคิดในทางลบแผนการที่เลวร้ายให้ออกไปจากชีวิตของเรา โดยพึ่งในพระนามของพระเยซูและให้เรารีบสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้า ให้ความคิดและการกระทำของเรานั้นอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหกข้อหนึ่งและอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อแปดข้อเก้าบอกอย่างนี้ว่า แผนการและความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นนั้นมาจากพระเจ้า เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของพระเจ้า ความคิดของพระเจ้านั้นก็สูงกว่าความคิดของเรา ให้เรามีใจที่ยำเกรงพระเจ้าและมีความถ่อมใจ ในสุภาษิตบทที่สามข้อห้าและหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อห้าและข้อหกได้บอกว่า อย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าจงมีใจถ่อมเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองแต่พระองค์จะทรงประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ให้เรารู้จักให้เกียรติกับผู้อื่น ในโรมบทที่สิบสองข้อสิบบอกว่าจงขวนขวายที่จะให้เกียรติแก่ กันและกันนั่นคือข้อคิดประการที่หนึ่ง ข้อคิดประการที่สองลิ้นที่มุสาและเป็นพยานเท็จสิ่งที่ต้องการเน้นในประเด็นนี้ก็คือเรื่องของลิ้นเรื่องของปากหรือเรื่องของคำพูด พระเจ้าทรงเกลียดการพูดมุสาหรือการเป็นพยานเท็จ ซาตานเริ่มต้นงานของมันก็ด้วยการพูดมุสาหลอกลวงให้อาดัมและเอวานั้นล้มลงอยู่ในความบาป เป็นเหตุให้มนุษย์คู่แรกนั้นจะต้องถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนและถูกตัดขาดสัมพันธภาพกับพระเจ้าและตกอยู่ในความบาปความบาปนั้นจึงได้เข้ามาครอบงำชีวิตของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ มารคือพ่อแห่งการมุสา ใครที่ชอบมุสาก็คือลูกของมาร ลิ้นที่พูดมุสาไม่เพียงแต่เป็นการพูดโกหก การพูดสิ่งที่ไม่จริงหรือพูดความจริงเพียงเล็กน้อยแต่แต่งแต้มคำพูดที่จอมปลอมลงไป รวมถึงการพูดแก้ตัวการเป็นพยานเท็จการนินทาว่าร้ายผู้อื่น การพูดในเชิงลบ การพูดที่ไม่สร้างสรรค์ การพูดหยาบคาย การพูดสาปแช่ง การพูดสาบาน การพูดสิ่งที่ไร้สาระ คนที่ทำแบบนี้คือคนที่มีชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง และเป็นเครื่องมือของซาตาน สำหรับพระเยซู พระองค์ไม่เคยพูดมุสา พระองค์ไม่เคยเป็นพยานเท็จ พระองค์สอนเราเสมอว่า จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พระคัมภีร์ได้สอนให้เราระมัดระวังเรื่องการพูดและเรื่องของคำพูดมากมาย เช่นในพระธรรมสุภาษิต ในพระธรรมยากอบ และในพระธรรมเล่มอื่นๆ ขอยกตัวอย่างสักสองข้อ สุภาษิตบทที่สิบสองข้อสิบเจ็ดบอกว่า ปากที่พูดความจริงทนอยู่เป็นนิจ แต่ลิ้นที่พูดมุสาอยู่ได้เพียงประเดี๋ยวเดียว ในสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็กินผลของมัน ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้เราทำในเรื่องของการพูดหรือในเรื่องของการใช้ลิ้นในเรื่องของการใช้ปากคือ จงฝึกคิดก่อนที่เราจะพูดเสมอ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าบอกว่า จงไวในการฟังช้าในการพูดและช้าในการโกรธ ขอให้เราพูดความจริงด้วยความรัก ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบห้าบอกว่า ให้เรายึดถือความจริงด้วยใจรักเพื่อเราจะเจริญขึ้นในทุกด้าน ให้เราพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์หรือพูดในเชิงบวก ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดข้อเก้าบอกว่า จงใคร่ครวญดูสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่น่ายกย่อง สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ดียอดเยี่ยม สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอให้ท่านจงปฏิบัติ นั่นหมายความว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงาม ก็ขอให้เราได้คิดและก็ได้พูดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกมา จงให้ปากของเราเป็นปากแห่งการสรรเสริญ เป็นปากแห่งการอธิษฐาน การหนุนใจด้วยพระวจนะ การกล่าวคำอวยพร การกล่าวคำพยาน การกล่าวข่าวประเสริฐ ในยากอบบทที่สามข้อสิบบอกว่า คำสรรเสริญและคำแช่งด่าจะออกจากปากเดียวกันได้หรือ อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย ข้อคิดประการที่สาม มือที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ มือที่หว่านความแตกร้าว เท้าที่วิ่งไปในสิ่งชั่ว เพราะฉะนั้นในข้อนี้ สิ่งที่ต้องการเน้นก็คือเรื่องของการกระทำและการดำเนินชีวิต พระเจ้าทรงเกลียดมือที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ และมือที่หว่านความแตกร้าว เราจะบอกว่าเราไม่เคยฆ่าใครเลยในชีวิตนี้ แต่ว่าในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบห้าได้เตือนเราอย่างชัดเจนว่า ใครก็ตามทีที่เกลียดชังพี่น้องของตนเอง ก็เท่ากับเป็นคนที่ฆ่าคนแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะ เป็นคนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ มือของเราสามารถที่จะฆ่าคนให้ตายได้ด้วยการเขียนสิ่งที่ชั่วร้ายเขียนสิ่งที่เป็นความเท็จเขียนเอาดีเข้าตัวเอาร้ายให้ผู้อื่น ถ้าหากว่าเราอ่านใน Facebook หรือว่าเราดูใน YouTube เราดูในสื่อออนไลน์ต่างๆเราจะเห็นว่าจะมีการเขียนหรือมีการพูดในสิ่งที่ชั่วร้ายมากมายเป็นการสาดโคลนเข้าหากัน จนเรางงว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือความเท็จกันแน่ มือของเราก็สามารถที่จะสร้างความแตกแยกได้ สร้างความเข้าใจผิดได้สร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นได้โดยผ่านมือที่เราทำหรืออาจจะผ่านปากที่เราพูดก็เป็นไปได้ มือของเราสามารถที่ทำสิ่งที่ชั่วและฆ่าคนบริสุทธิ์ได้เช่นถ้าหากว่าเราไปประกอบอาชีพที่ไม่สุจริต เราไปขายสิ่งเสพติดเรานำสินค้าที่ไร้คุณภาพมาย้อมแมวขาย ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเช่นคนที่ไปเอา หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วที่คนเอาไปทิ้งแล้วก็เอามาแล้วเอามาซักเอามารีดเอามาทำแล้วก็เอามาขายใหม่ หรือ ถุงมือทางการแพทย์ที่ทิ้งไปแล้วก็เอามาแล้วก็มาซักแล้วก็มาย้อมสีแล้วก็มาขายใหม่เหล่านี้มันก็เป็นสิ่งวิธีการหนึ่งที่เป็นการฆ่าคนให้ตายด้วย สารเคมีหรือเรื่องเชื้อโรคต่างๆบางทีอาจจะมีการผลิตอาหารหรือยาผลผลิตทางการเกษตรโดยใช้สารเคมีแล้วก็มีสารปนเปื้อนต่างๆโดยหวังว่าจะให้มีกำไรมากที่สุดเลย เหล่านี้ก็เป็นการทำลายชีวิตของผู้อื่น หรือมือที่เราขโมยสิ่งของคนอื่นๆมือที่เราประกอบอาชีพที่ทุจริตหรือมือที่เราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามจริยธรรมคริสเตียน มือที่ไม่ยอมหยิบยื่นความรักความช่วยเหลือให้กับผู้อื่น มือที่ทำการเหล่านี้เป็นมือที่พระเจ้าทรงรังเกียจ พระเจ้ายังทรงรังเกียจเท้าที่เดินไปในทางชั่ว เท้าของเรามักจะเดินไปในทางชั่วเพราะซาตานได้ขุดหลุมพรางเอาไว้ แล้วก็ล่อลวงหลอกล่อเราให้เดินหลงไปตามทางของมัน ซึ่งเป็นทางที่มีแสงเสียงสีกลิ่นรสน่าสัมผัสน่ารื่นรมแต่ปลายทางของมันก็คือความพินาศและความหายนะ ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดคือการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่หนึ่งเราจะเห็นว่าคนที่ติดโควิดมากมายเกิดจากคนที่ไปที่สนามมวยไปเล่นการพนันมวยแล้วก็เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคและก็ส่งต่อๆไปจนกระทั่งเราจะต้องมีการล็อกดาวน์และก็มีคนเสียชีวิตมีคนที่เจ็บป่วยมีคนที่ต้องรักษาตัวมากมาย และเรามาดูการระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองก็เกิดจากคนที่ไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันไปในที่อโคจรไปในแหล่งที่ มีอบายมุขมีสิ่งเสพติดต่างๆแล้วมันก็ขยายแพร่กระจายออกไปจนเวลานี้ยอดของผู้ที่เจ็บป่วยมีจำนวนมากมายเหลือเกิน และถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนก็วัคซีนก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงเพราะสิ่งเหล่านี้คือเท้าของเราจะต้องระมัดระวังในทางที่เราจะเดินไป เรามาดูพระเยซูคริสต์มือของพระเยซูมีแต่การให้เท้าของพระเยซูเดินไปตามที่ต่างๆเพื่อจะประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ทรงสั่งสอนตามธรรมศาลาและตามที่ต่างๆที่พระองค์ทรงเสด็จไป พระองค์เสด็จไปที่ไหนพระองค์ก็ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บพระองค์ก็ทรง ขับผีพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนและก็หนุนใจพระองค์ทรงสำแดงความรักของพระบิดาต่อทุกคนที่พระองค์ได้ประสบพบเห็น หากเราจะหว่านหรือเราจะทำหรือเราจะเดินเราจะต้องถามตัวเราเองเสมอว่า สิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อเราหรือต่อคนอื่นหรือไม่ สิ่งนั้นมันสร้างสรรค์หรือทำลายหรือสร้างความแตกร้าวหรือส่งผลในทางลบต่อตัวเราเองต่อคนอื่นต่อคริสตจักรหรือไม่อย่างไร สิ่งนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่ หรืออาจจะทำให้พระนามของพระองค์เสื่อมเสียพระเกียรติหรือไม่นั่นคือคำถามที่เราต้องถามตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดจึงเตือนเราว่า ไม่ว่าพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้น ในประเด็นนี้สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้เรากระทำคืออะไร จงหว่านสิ่งที่เป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ เช่นหว่านพระวจนะ หว่านคำอธิษฐาน หว่านคำหนุนใจ หว่านพระกิตติคุณของพระเจ้า กาลาเทียบทที่ห้าข้อเจ็ดและข้อเก้าบอกกับเราว่า ใครหว่านอะไรลงไปก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น และถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร จงให้มือของเราเป็นมือแห่งการถวาย มือแห่งการให้มือแห่งการแบ่งปันมือแห่งการช่วยเหลือมือแห่งการรับใช้มือที่ประกอบอาชีพที่สุจริตมือที่ขยันหมั่นเพียรมือที่อดทนหนักเอาเบาสู้ทั้งต่อคนและต่องานที่เรารับผิดชอบ จงเป็นกาวใจแห่งความแตกร้าวเชื่อมความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานระหว่างพี่น้องให้กลับมาคืนดีกันให้อภัยกันและรักกันด้วยความจริงใจ จงสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างพี่น้องสื่อสารสัมพันธ์กันร่วมมือร่วมใจในการรับใช้อย่ามีทิฏฐิ ทำด้วยความถ่อมใจเพื่อที่จะลดช่องว่างระหว่างกันและกันลงและเพื่อทำให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เกิดมากยิ่งขึ้น จงเป็นเท้าที่ออกไปเยี่ยมเยียนไปเป็นพยานไปประกาศไปหนุนใจไปสอนพระวจนะไปในที่ที่พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้เราไปรับใช้ ขอสรุป สามสิ่งที่เราจะไม่ทำเราจะบอกว่าไม่ หนึ่ง ใจยะโสใจที่คิดแผนการชั่ว ไม่ สอง ลิ้นที่พูดมุสา ลิ้นที่กล่าวคำพยานเท็จเราจะบอกว่า ไม่ และสาม มือที่หว่านความแตกร้าวและเท้าที่เดินไปในทางที่ชั่วร้ายเราจะบอกว่าไม่ ถ้าอย่างนั้นสามสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้เราทำนั้นคืออะไร หนึ่ง ใจที่ยำเกรงพระเจ้าใจถ่อมและใจที่ให้เกียรติผู้อื่นเยี่ยม สอง คิดก่อนพูด พูดความจริงด้วยความรักและพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์เราจะบอกว่าเยี่ยม และสาม มือที่หว่านความรักความดี สันติภาพ เท้าที่เดินไปรับใช้ด้วยพลังที่มาจากพระเจ้าและเราจะตอบว่าเยี่ยมขอพระเจ้าทรงอวยพรผ่านพระวจนะของพระองค์ สวัสดีค่ะ